กะเพราอาหารโง่ๆที่คนไทยนิยมอันดับหนึ่งใส่ถั่วฝักยาวพริกหยวกหอมใหญ่แครอทข้าวโพดอ่อนก็คือเราจะบอกว่าใส่มาทำเหี้ยอะไรเอองั้นเราทำกะเพราแบบเรานี่แหละ REAL KAPRAO IS HERE ONLY แล้วแต่กะเพราแท้เป็น community art ในขอนแก่นแล้วก็เราเป็นนักจัดงานเราอยากดูดนตรีแบบนี้แบบหาฟังยากๆนอกกระแสนี่ขอนแก่นมันยังไม่มีแล้วก็จัดเอง เดอะมู๋นะครับมอม้าสระอูจัตวานะฮะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตอนเข้ามหาลัยเพื่อแบบอยากจะน่ารักเกิดจากการโดนบูลลี่ตอนนั้นผมผอมมากตอนประถมเพื่อนจะตบหัวตลอด หมูเหี้ยอะไรหมูแม่งทำไมไม่อ้วนหมูแม่งไม่อ้วนแล้วทีนี้เรียนภาษาไทยการผันวรรณยุกต์หมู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 ก็เลยไปสะดุดเอ้าไอ้เหี้ยนี่ไงต่อไปห้ามเรียกกูว่าหมูอ้วนแล้วเพราะกูผอมแล้วก็หมูทางนี้ไม่มีความหมายก็เลยเป็น เอ เค เอ นับตั้งแต่ตอนนั้นมา เป็น ซี อี โอ and Founder แล้วแต่กะเพราแท้ผู้จัดการวงดนตรี Anatomy Rabbit รักษาการผู้ช่วยผู้จัดการวงให้แก่ไปส่งกูบขสดู ยังไม่จบยังไม่จบ เก่งอีกอาชีพหนึ่งเป็นผู้อำนวยการผลิตเทปซีดีแผ่นเสียงให้วงไทยก็เป็นผู้จัดงาน คอนเสิร์ตปาร์ตี้อินดี้เล็กๆในขอนแก่น แล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเคยเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายของเพื่อนนักดนตรี สี่ห้า คนที่อยากจะหา ที่นั่งตอนกลางวันให้มากินดื่ม แล้วก็ซ้อมดนตรีกันเบาๆป๊อกๆแป๊กๆขายกะเพราอย่างเดียวเราทำอะไรก็ได้ที่เราจะลางานด่วนไปเล่นดนตรีได้ทันที กะเพราอาหารโง่ๆที่คนไทยนิยมอันดับหนึ่งแล้วก็นิยมเรื่องการเขียนผิดด้วยนะฮะกะไม่มีรอเรือควบกล้ำนะครับรอเรือไปอยู่คำว่าเพรากะเพรากะเพรานะฮะปฏิรูปก็คือเราไปแดกร้านป้าป้าเขาจะมีใส่ถั่วฝักยาวพริกหยวกหอมใหญ่แครอทข้าวโพดอ่อนก็คือเราจะบอกว่าใส่มาทำเหี้ยอะไรสุดท้ายเราก็เกิดความคิดคุยกันเล่นๆว่ามึงทำทำไมไม่ทำกะเพราดีๆขายมันจะยากตรงไหนเอองั้นเราทำกะเพราแบบเรานี่แหละข้าวหอมมะลิเกรด เอ แล้วก็ทำกะเพราแห้งๆก็เกิดการปฏิรูปวงการกะเพรานะ REAL KAPRAO IS HERE ONLY จานแปลกภาชนะแปลกใช้จานหมาแต่ยังเป็นมือหนึ่งนะไม่ใช่มือสองเอามากินเองแล้วเพื่อนเห็น ที่เป็นลูกค้าก็เลยทำให้เพื่อนบ้างก็เลยแกล้งกัน ก็คนอื่นเห็นก็ลามปามใหญ่โตพี่หนูขอด้วยแต่ทุกอย่างสะอาดปลอดภัยถูกหลักโภชนานะต้องบอกไว้ก่อน เวลาใครมีงานอะไร ก็จะมาฝากเราโปรโมทโฆษณาแล้วก็เราเป็นนักจัดงานเองด้วยเราอยากดูดนตรีแบบนี้แบบหาฟังยากๆนอกกระแสแนวลึกๆนี่ขอนแก่นมันยังไม่มีแล้วก็จัดเองบ้างเชิญเพื่อนมา หรือเราไปเล่นต่างจังหวัดใกล้เคียงที่อีสานบ้างรันอยู่ตรงนี้ตลอดเราไปทุกงานที่เป็นงานอาร์ตไม่ว่าไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตไปช่วยเขาจัดงานไปช่วยนู่นนี่ช่วยเหลือกันทุกคนในขอนแก่นอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ ที่ร้านแล้วแต่กะเพราแท้เป็น community art ในขอนแก่น ทำทุกอย่างเพื่อดนตรีทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เล่นดนตรีหรือให้อยู่ในวงการดนตรีไม่เรียนก็ไม่จบอ่าฮะเพื่อลาออกมา เพื่อจะทำเพลงวงก็แม่งก็เสียงไม่ดังอีก มันเชยแล้วที่บอกว่าคุณต้อง รอให้สุดทำในสิ่งที่ชอบซึ่งมันมันไม่มีทางเป็นจริงแล้วมันรอถึงสถานการณ์จริงบนโลกใบนี้มันรอจนถึง หาตัวเองจนเจอมันรอไม่ได้แล้วทำแม่งเลย ประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้ทำแล้วอ่าฮะเพราะว่าแม้ว่าวงจะไม่ดังแล้วพักวงมาแล้วสองปีกว่าก็ยังไม่เสียดายเลยที่ได้ทำมันยอดวิวพันกว่าวิวอ่าฮะมันสำหรับผมคือกูได้ทำไปแล้วได้เข้าห้องอัดได้ไปทำกับโปรดิวเซอร์ที่เราชอบที่กรุงเทพมีค่ายเพลงเล็กๆแล้วก็ปัจจุบันกลายเป็นผู้จัดการวงหลายๆวงแล้วก็เราได้ทัวร์คอนเสิร์ตไปเจอผู้คนถือว่าได้ใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ต้องห่วงพะวงเรื่องรายได้เพราะว่ามีร้านกะเพราเป็น backup ในชีวิตที่ดีผมโคตรมีความสุขโอ้จบสวย Cheers.